หลายคนเข้าใจผิดว่าสีรถ Mazda สาม คันนี้มันคือสีขาวไม่ก็สีบรอนซ์บ้างแหละ แต่จริง ๆ แล้วมันคือสีชานมไข่มุก คิดง่ายๆ คิดถึงแก้วชานมไข่มุกอะ่ะเนี่ยสีนี้เลยเขาเรียกว่า Platinum Quartz ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสีใหม่ของ Mazda สาม นะ ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูปี ยี่สิบสอง ทุกคนดูดิ นี่ ดูนะ อุปกรณ์ทุกอย่าง sub box ลำโพง Bose ยังอยู่นะครับ body รถซ้ายขวาเดิมสนิทท่อออกคู่แบบนี้เซ็นเซอร์ถอยมีครบกล้องนี้ให้มา สามร้อยหกสิบ องศาเลย มาดูตัวรถกันนี่ลงล้อแม็กมาด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าแม็กไอ้มดแดงนะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเบาะหลังนะครับ เปิดมาลองดูเบาะหลังดิ นี่คันนี้กิ๊บกิ๊บเลยนะ มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับ และดึงดูโครงสร้างรถนี่ อันนี้จะเป็นจุดรอยคีบจากโรงงานของมาสด้านะครับ มันต้องเหมือนกันสองฝั่งเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันว่าเลขไมล์วิ่งไปแล้วเท่าไหร่นะครับ และนี่ข้อดีคือหัวกระจกเขาเนี่ยมี blind spot เตือนมุมอับด้วยนะ เวลารถจะแซงด้านข้างแล้วมันมีไฟสีส้มเตือนขึ้นมาภายใน อันดับแรกลำโพง Bose นะครับลำโพงแบรนด์ดังครับทุกคน เซ็ตเบาะได้สองตำแหน่งนะจ๊ะ และนี่เลขไมล์หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัย Hon Alert Adaptive Cruise Control มี Paddle Shift มีให้แล้วนะครับ แล้วดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบเนี้ย เออ มีกล้องให้ด้วยนะครับ พร้อมกันนี่เลย ขอโชว์หน่อย นี่ มีซันรูฟแล้วนะ ปียี่สิบสองได้ซันรูฟแล้วนะครับทุกคน แม่เพลงเพราะจริงๆ แอร์แยกซ้ายแยกขวาแบบอิสระนะครับ เกียร์ได้แบบเกียร์ออโต้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ควบคุมหน้าจอนะ โหมดสปอร์ตมีให้เล่นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างครบแล้วนะครับ ดูส่วนของโครงสร้างดูนะ เห็นไหมเม็ดอาร์คต้องเดิมๆชัดเจนแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่ารถไม่เคยถูกการซ่อมแซมหรือดัดแปลงมาบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยรถเดิมๆต้องแบบนี้นะ รถไม่เคยชนหนักต้องแบบนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนี่เลขไมล์หกหมื่นโลเนาะดูห้องเครื่องดิเห็นไหม body รถหัวน็อตไม่เคยไขนะครับ body เดิมๆแบบนี้เลยรับประกันโครงสร้างรถให้ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา รวมถึงระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ เรารับประกันผ่านศูนย์มาสด้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นออกรถไปแล้วจะได้สบายใจในราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์เนี่ยก็ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง มาดูตัวรถกันครับนี่เปิดมาดูฝั่งนี้นะ เป็นไงกิ๊บเนาะแล้วดูโครงสร้างเห็นไหมเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับและส่วนสำคัญที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือรอยคีบของมาสด้ามันเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูแค่แรงเห็นไหมเนี่ยรอยคีบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ Mazda สาม ปี ยี่สิบสอง ตัวท็อปสุด เอส พี มีซันรูฟแบบนี้ได้ลำโพง Bose ด้วย ก็จิ้มมาครับที่รูปหน้าโปรไฟล์ทักหาเราโทรหาเราได้เลยอย่างที่บอกครับ มือ สอง ใครไม่ต้องสนเพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะทำรถมือ สอง ให้กลายเป็นมือหนึ่งของคนที่มาออกรถที่ร้านเราเพราะฉะนั้นทักมาโทรมาและถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เรานำเข้ามาครับ